ความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้ ดูการ แฟบของเราสิครับผม โอ้โหมาจากกางเกงด้วยใต้นี้มีอะไรอีอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรของมึงเนี่ย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาวผม newzkung กับเกม NaniQuest นะครับผม หรือว่า quest อะไรกันแนวเนี่ยก็ ถ้าดูน่าจะเป็นการล้อเลียนพวกแนว Dragon Quest อะไรอย่างงี้ปะ แบบเกมหรือว่าการ์ตูนแบบแนวผจญภัยลง dungeon อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมจากหน้าปกตัวละครแบบประมาณว่ามีหลายอาชีพอาชีพนักดาบนักธนูจอมเวทนักต่อสู้อะไรเงี้ยผมน่าจะใช่นะเราดูกันซิว่า <laughs> ตัวเกมจะเกรียนขนาดไหนนะครับผมไปลุยกันเลยนะครับผม ฉากเริ่มต้นก็ <laughs> เหมือนกับนักผจญภัยกำลังทะเลาะกับจอมเวทว่าประตูนี้มันเปิดไม่ได้ทำยังไงดี ก็ปล่อยเขาเป่ายิงฉุบกันไป ฉันออกกระดาษแล้วฉันชนะแล้วไม่ฉันออกกรรไกรต่างหากล่ะไม่เถอะของต่างหากล่ะอะไรอย่างนี้ทะเลาะกันนะครับผมปล่อยเข้าไปแล้วกันนะโอเคทางซ้ายนะครับผมก็มี อีกคนหนึ่งกำลังโดน หีบที่มีเป็นหีบกินคนกัดขาอยู่นะผมตรงนี้ก็มี กล่องบางอย่างอยู่ตรงนี้เป็นรูปเหมือนรูปเพชรนะผมแล้วก็มีจมูก <laughs> รูปจมูกหรือเป็นดวงตานะผม3จุดนะตรงนี้กดสวิตช์ได้ด้วยเว้ย เปลี่ยนเป็นรูปอื่นได้นะครับผมโอเคมีทั้งรูปโล่ รูปเหมือนแหวนนะผมแล้วก็รูปต้นไม้ ฮะแล้วก็มีรูปเหมือนหัวใจ โอเครูปดาบรูปมงกุฎรูปดาวจากกันด้วย <laughs> เยอะนะครับผมก็ต้องดูว่าต้องหารหัสพวกนี้นะผมอันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ โอเควนรอบห้องนะครับผมทางนี้เป็นประตูที่มีสัญลักษณ์ รูป เหมือน <laughs> ลูกศรขึ้นนะผมแล้วก็ลูกศรลง แล้วก็รูปเพชรรูปสี่เหลี่ยมโอเคกดได้ด้วยกดได้ด้วยเหรอ อ๋อโอเคปริศนาไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับผมโอเคทางนี้ล่ะทางนี้ก็มี <laughs> กากอย3ตัวกำลังนั่งกกไข่อยู่แล้วก็มีผู้หญิงนั่งเนียนๆอยู่ตรงนี้ อันนี้มองทางขวาอ่าฮะอันนี้มองทางซ้าย อันนี้มองขึ้น ขึ้นซ้ายขวาเหรอ ขึ้นซ้ายขวาอ่าฮะเดี๋ยวเราวนกลับมาที่เดิมปะโอเคก็แสดงว่าต้องอยู่ตรงนี้แหละครับผม อันนี้ อันนี้เดี๋ยวขอจดอันนี้ก่อนนะครับผม นั่นจะเป็นตัวหลักที่เราใช้ในการแก้รหัสทั้งหมดนะ มงกุฎ ดาบ คือเหมือนว่ารหัสส่วนหนึ่งมันจะอยู่ตรง ไอโซนที่เป็นรูปเพชรด้วยนะและอีกอันนึงอยู่ตรงโซนที่เป็น4อันที่มันกดได้ใช่ปะ ไม่สิมันอยู่รูปเพชรอันเดียวปะ เออใช่รูปเพชรอันเดียวนะครับผมต้นไม้ โอเคมงกุฎดาบต้นไม้อันนี้2โล่ หูกระต่าย ห <laughs> รือดวงตาแล้วก็แหวนโอเคมันอยู่ตรงนั้นหมดเลยรูปเหมือนหัวใจเอียงข้าง รูปจากการรูปดาวอ่ะดาวเมื่อกี้มีปะ ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ช่วยอะไรเราได้ปะ ถ้าเกิดมองมันจะเป็นมุมเดี๋ยวนะมันจะเป็นมุมนี้ปะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เดี๋ยวขอไปดูอีกทีนะครับผมเอาเก็บมาได้ด้วย เก็บมาได้เราพลิกไม่ได้ใช่ไหมโอเค ได้ประมาณนี้ครับผมเซฟก่อนเลย ขอดูใหม่นะ เนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับผม สามเหลี่ยมอย่างนี้ก็น่าจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ปะคือเป็นดาบบนหัวใจซ้ายล่างขวาล่างเป็นดาวมีดาวปะมีดาวโอเค ดาวอันนี้นะ ดาบอยู่อันบนโอเคหัวใจอยู่ซ้ายล่าง ไม่ใช่นะครับผม ต้องหาวิธีที่จะทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมให้ได้ ยังไงวะ ยังไม่รู้แฮะ โอเคแต่ห้องมันมีแค่นี้นะ แต่ห้องมีแค่นี้นี่ก็ขึ้นลง ดาเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตดูไอ้ตัวนี้ทีกากอยมันมองขึ้นเหรอ มองขึ้นเสร็จแล้ว ก็มองซ้าย แล้วมองขวาเหรอ มองขึ้นมองซ้ายมองขวาเดี๋ยวนะ
Non più tra i farfalloni amoroso.
เดี๋ยวนะ อ๋อนี่คือตรงกลางคือดวงตาปะมองขึ้นก็คือมองดาบโอเคโอเคส่วนนี้ก็คือมองซ้ายเดี๋ยวนั้นเป็นซ้ายเหมือนซ้ายล่างปะซ้ายล่างหรือซ้ายเนี่ยเป็นเดี๋ยวเป็นโล่หรือเป็นหัวใจนี่แหละครับผม แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็มองขวาหรือขวาล่างอันนี้น่าจะเป็นขวาแหละก็จะเป็นโล่ ก็จะเป็นดาบโล่แหวนนะผมโอเคโอเคเดี๋ยวรอใหม่นะ อ๋อโล่โล่โอเคแหวนแหวนแหวน โอเคได้เว้ยโอเคได้ระเบิดมาระเบิดเหรอ มันระเบิดโอเคระเบิดแล้วใช่ เอาระเบิดไปทำอะไร เธอเอาระเบิดไหม กดไปก่อนนะโอเค
Non più tra i farfalloni amoroso.
โอเคตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมน่าจะใช่นะสัญลักษณ์พวกนี้คือมีทั้งอันที่เป็น เหมือนรูปเพชรรูป ที่เป็นเหมือนแบบลูกศรลงสี่เหลี่ยมลูกศรขึ้นที่ผมว่า ใช่ปะใช่ปะใช่ปะน่าจะใช่นะผม แต่ต้องเว้นช่วงว่างปะเพราะว่าบางอันมันก็ไม่มีนะรูปบางรูปอะตัวลูกศรแหลมๆอย่างนี้ซึ่งน่าจะเป็นอันนี้ปะไม่ใช่สิ อันนี้เหรอ มันกลับด้านแต่เดี๋ยวนะ มันจะมีอันนี้ด้วยอะ นั่นแสดงว่าอาจจะได้ก็ได้นะเรากดอันนี้นะอันนี้นี้แล้วก็นี้นะครับผมตามลำดับนะเสร็จแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็นี้สี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรอันนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ขึ้น ขึ้นอันนี้แล้วก็อันนี้ โอเคเปิดได้แล้ว โอ้โห ปริศนามันซ่อนโคตรเนียนอ่ะ เข้าไปในนี้สวัสดีอุ้ย แล้วทุกคนเมื่อกี้นี้ทั้งนักดาบนักสู้จอมเวทแล้วก็ผู้หญิงถือธนูก็เข้ามาแล้วมาทะเลาะกันต่อนี่คืออะไร โอเคปล่อยให้เขาทะเลาะกันไปครับผมนี้มีการกดดาบขึ้นลงได้หมดเลยนะครับผมอ่าฮะในโลกก็จะมีตัวอักษรบางอย่างโอ้ โห อันนี้ต้องใช้อีกแล้วเนี่ย แล้วมันมีแบบขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่แต่ละอันด้วยนะอันนี้เป็น ดวงตาอันนี้เป็นมงกุฎอยู่ข้างบนอันนี้เป็นต้นไม้ หู ดวงตามงกุฎต้นไม้ มีคอเยอะนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวทุกที่กันนะนี่ก็มานั่งเฉยๆรอคือรอเราคือเราเป็นตัวหลักในการทำ quest ตัวอื่นนี่เอาแต่ทะเลาะกันนะเนี่ย อันนี้ก็มีสาระ อีกแล้วเหรอโห เยอะ My God save ก่อนนะครับผม save ก่อนนะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ห้องเก่าใช่ไหมห้องเก่าไม่น่ามีอะไรนะครับผม ก็ต้องไปห้องใหม่ ตรงนี้โอเคเขา <laughs> จากที่ตอนแรกมีติด แค่หีบอย่างเดียวนี่มีติดตัวนี้เพิ่มอีก ดีจริงๆเลยอันนี้เปิดไม่ได้อันนี้มีอยู่9ช่องใช่ไหม9ช่องเหรอ9ช่องอ๋อ โอเคเราต้องถ้าเกิดเราจะสมมุติว่าเราจะเปิดช่องที่เป็น ไอ้มงกุฎนี้เราก็ต้องทำให้มันขึ้น มี3แบบเลยนะ เดี๋ยวนะยังไงเดีย ขึ้นอย่างนี้เหรอ ลองดูสิเปิดได้จริงด้วยโอเคได้ลูกบอลสีเขียวนะครับผม โอเคเปิดได้แค่อันที่เรากดใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคผมว่าน่าจะเป็นแถวนะคือถ้าเกิดจะเปิดอันที่เป็นโล่ก็ต้องเป็นแถว2ก็คืออันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเคลองดูอ่ะมาอันนี้ปะ ฮึบได้ลูกบอลสีแดงครับผม โหจะได้ครบทุกสีเลยเหรอวะ แต่นะถ้าเกิดมันมี9ช่อง9สีนี่มันเยอะเลยนะเดี๋ยวลองดูอ่ะแถวที่3ฮึบ เอานะ หัวใจกับรูปตัวอักษรบางอย่างจดไว้ก่อนนะผมขี้เกียจมาเปิดประตูใหม่ อะไรวะ มันคือตัวอะไร ไม่รู้เหมือนหอยๆทักอย่างหนึ่ง โอเคจดไว้ก่อนนะครับผม หัวใจอ่ะของเยอะเนี่ยลูกบอลแดงลูกบอลเขียว อ่ะอันนี้โอเคตรงกลางนี้เปิดไม่ได้ครับผมไม่มีสัญลักษณ์อันนี้โอเคอึ๊บอึ๊บอึ๊บมันเด้งเองได้ด้วยนะ โอเคเปิดอันนี้ว่างเปล่าดีดี อันนี้โอเคตรงกลางอึ๊บ โอเค แล้วช่องอันนี้อึ๊บว่างเปล่าอย่าบอกนะว่ามีของแค่อันทางซ้ายหมดเลย อนาถไปปะ มันจะเกรียนมากแค่นั้นนะ โอเคเปิดอันนี้โอเคมีสัญลักษณ์หนึ่งได้2อันเหรอเหมือนกันนะครับผม แล้วก็รูปเดี๋ยวนะช่อง เมื่อกี้มีช่องไหนนะ ช่องซ้ายล่างที่เป็นรูปหัวใจจะเป็นตัวยึกยักอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจดใหม่ทีนึง พอดีว่าจดแยกกันอาจจะดูงงๆเลยโอเค แต่สัญลักษณ์ตรง ที่เป็น <laughs> ต้นไม้ มีขีดอันเดียวครับผมขึ้นมาจะงอยหนึ่งเพราะว่าตอนแรกมี2จะงอยใช่ไหม ตอนแรกสุดเลยอะโอเคมี2อันแล้วนะครับผมที่มีรหัสแปลกๆบางอย่าง อันนี้มีซ้ายขวาอึ๊บโอเค ก็เปิดอันนี้อะไรวะเนี่ย โห สัญลักษณ์อะไรวะนี้ ไม่ทราบนะครับผมตรงนี้ เก็บไว้ก่อนนะ จำไว้ล็อกอันนั้นมีบางอย่างอยู่ส่วนล็อกสุดท้ายล็อกดาวน์นะครับผมฮึบอันนี้ขึ้นมา โอเคดูซิตรงนี้มีอะไรมีถุงบางอย่างอะไรวะเนี่ย วิกเสื้อผ้า กระเป๋าตังค์พนักงาน คนนี้มีชุดที่ใส่วิก โอเค อันนี้คือ3นะผมน่าใช่นะเป็นเหมือนเลข3เพราะว่าตามลำดับก็คือ อันนี้เป็นต้นไม้คือ1อันนี้เป็นหัวใจคือ2อันนี้คือ3ดาวนะครับผม3เหรอมีเลขนี้ก็3เลขนะครับผม ก็ น่าจะเป็นรหัสตรงนี้ปะ แต่ว่าอันที่4ไม่มีเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นรูปดวงตานะครับผม1คือต้นไม้ ใช่ปะไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับผม2คือหัวใจเลยและหัวใจโอเค3คือดวงดาว อึ๊บ4คือดวงตาเหรอ เลยอึ๊บอุ้ยเลย อึ๊บ ไม่ใช่
Non più tra i farfalloni amoroso.
โอเคผมว่าผมสังเกตเห็นบางอย่างนะครับผมอย่างเช่นอันเนี้ย สังเกตเห็นไหมครับว่าอันที่ดาบมันหดลงมามีอันสุดท้ายเหมือนกันนะครับผมนะแล้วอย่างอันเนี้ยอันนี้หดลงมาเหมือนกันก็คืออันนี้5นะครับผมแล้วมาดูอีกทีนึงนะเราสังเกตเห็นว่าไอ้อย่างเงี้ยอันอย่างเงี้ยมัน หดเหมือนกันนะครับผมหดอันนี้2เหมือนกันชั้นนี้ก็หดอันนี้2เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอันนี้เหมือนกันก็คืออันนี้อันนี้3หดอันนี้3นะแล้วชั้นที่2ก็คืออันนี้ก็คืออันที่1เพราะฉะนั้นอันกันน่าจะเป็นอันนี้1กับ3ที่หดเหมือนกันนะครับผม โอเค1กับ3หดเหมือนกัน ใช่ปะ อู้ โอ้โอเคเลข4อยู่นี่โอเคงั้นแสดงว่าเราถูกแล้วแต่เรามันไม่ให้เราเปิดจนกว่าเราจะแก้ปริศนาเมื่อกี้นี้ได้นั่นไง ชัวร์ โอ้โห โอเคได้ทั้งดวงจันทร์และหัวใจนะครับผม อ่ะพอเราเข้าไปว่าทุกคนก็จะ นี่ก็ยังมือติดอยู่เลย ทุกคนแบบว่าปล่อยให้เราจัดการเองเลิศ เขารู้ว่าเราฉลาดนะผมเราเป็นเหมือนสมองของทีมนี้ตรงนี้มีรูปดาวโดสิครับรออะไรมีทั้งดาวหัวใจแล้วก็ดวงจันทร์นะครับผมมีปุ่มซ้ายขวาด้วยกดไปตายไหมเนี่ยตึ๊บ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  น่าจะเป็นทางออกที่เกี่ยวข้องกับมงกุฎนี้นะครับผม ตรงนี้มีรูด้วย จะเอะอ้าวตกรูเฉย เรื่องนี้นิวไม่ยุ่งนะ นิวไม่เกี่ยวกับดักนี้โดนนี่ก็นั่งเล่นนั่งขี้อยู่ได้ตายเถอะ ลูกศรขึ้นนะครับผมนี่ก็ นี่นอน <laughs> รู้ว่าเราจะช่วยแก้ปริศนานี้ได้ นอนแล้วโอเคมีดาบซ้ายขวาด้วยโอเค ดาบซ้ายขวาก็คือเกี่ยวข้องกับนี้เกี่ยวข้องมงกุฎนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ยังไงวะ หรือว่าปริศนามันเกี่ยวกับห้องที่ผ่านมาเดี๋ยวนะ ห้องนี้ยังมีอันนี้ใช่ไหม เปิดไปก่อนนะ ผมยังไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไร
Non più tra i farfalloni amoroso.
หรือว่า เอาใหม่นะขอดูที่นี่ก่อนนะ มันจะมีขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นใช่ไหม โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะขอดูใหม่นะ มันก็คืออันนี้ปะมันก็คือลงกับขึ้น ก็คือซ้ายก็คือลงขวาก็คือขึ้นเพราะฉะนั้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นก็คือขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาปะ ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา ใช่ โอ้โหอะไรวะเนี่ยปริศนาคือเราต้องเอาไอ้ อันเนี้ย ไอ้ที่อยู่บนเนี้ยไปถอดรหัสให้เป็นซ้ายขวาตามที่ไอ้ป้ายไอ้หัวนั่นบอก โอเคทางเปิดแล้วพวกนายยังนั่งอยู่อย่างนั้นอีกเลย นอนรอสบายใจเฉิบเสร็จแล้วเราเข้าไปในห้องก่อนพอเข้าไปปั๊บก็จะเจออีกอันนึงเหรอสับอันนึงนะครับผมเสร็จแล้วนี่อีกแล้ว เสร็จแล้วนี้เราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอ่ะ มีแค่นี้เหรอ โอเคต้องถอดรหัสตรงนี้นะผม ระเบิด3อันช่วยได้หรือเปล่า มันก็เหมือนกัน มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ สัญลักษณ์รูป3อันนี้เหรอ อย่างอื่นในห้องนี้มีอะไรช่วยได้ไหมลูกศรนะลูกศรขึ้นนะ หรือว่าไอ้จะงอยพวกนี้คือ เห็นนะลองกดตามจะงอยดีไหมซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย อ่ะลองดูนะซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย ใช่ด้วย โอ้ my god save save โอเคห้องนี้ อะไรเนี่ยกุญแจเหรอทางออกอยู่นี่นะครับผมในที่มีโอเคมี4ทางโอเคตอนนี้ ทางที่เรามาใช่ไหมขวากันนะทางนี้มีคันโยกมีคันโยกมันทำให้สับอันนั้นได้ อันนี้ใส่ไปได้ปะไม่ได้นะ ใส่อะไรไม่ได้นะครับผมโอเคตรงข้างล่างมีหมุด3อันน่าจะเป็นที่วางพวกนี้ หรือเปล่า <laughs> เกิดสับมาสับหยิบไปได้นะครับผมไม่รู้สับไปเพื่ออะไรก็ได้ตอนนี้ โอเคแล้วจุดนี้มีไฟไฟ ไฟ ไฟ พยายามคิดอะไรเนี่ยตรงนี้มีโอเควางก่อนนะ วางสายลักทั้ง3ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วทางนี้เปิดเอาเชือกออกมาเชือกเหรอ เชือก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  เอาเชือกไปดึงเอานี่ไงดึงปะ ใช้ไงอะเชือก ต้องแก้ปมก่อนปะอะไรอย่างงี้ <laughs> มีปมนะเป็นเชือกที่มีปม มีปมเหรอเราผูกติดกับอะไรได้บ้างหรือเปล่า ระเบิดระเบิดเหรอระเบิดทั้ง3ลูก ติดวางได้ปะไม่ได้อะมันเหมือนจะมีช่องให้ใส่ระเบิดนะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บไปอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่อ่ะ ไฟอ๋อจุดไฟโอเคจุดไฟได้นะโอเคจุดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จแล้วพอจุดไฟปั๊บ ก็น่าจะเอามาไว้ตรงนี้ปะ นี่เสร็จแล้วพอ จุดเสร็จแล้วปั๊บพอเราขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็จะสว่างข้างบน แล้วทำอะไรต่อ ก็เอานี้ปะ นี่อ๋อนี่เรียบร้อยแล้วโอเคได้แล้วแล้วเสร็จแล้วไงต่อวะโอ้นี่สัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วครับผมสัญลักษณ์ทางซ้ายเป็น ตัวอันนั้น <laughs> จดไว้กันนะแล้วกันนะ โอเคอันนี้คือน่าจะเป็นจุดจบแล้วนะครับผม นี่เหลือลูกบอลสีแดงกับสีเขียวที่ยังไม่ได้ใช้นะโอเค ประตูนี้ไม่ใช่มี2อันที่เราต้องแก้รหัสเจ้าสิ่งเนี้ย เริ่มจากทางฝั่ง นี้ ไหนวะ ตรงไหนจำไม่ได้อะที่มันมีรหัสอันเนี้ย ผมจำตู้นี้ได้ตู้หนึ่งนะแต่รู้สึกมีอีกอันหนึ่งปะจำไม่ได้ตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ อ่ะอึ๊บลงมาโอเคนะครับผมเปิดตู้นี้ เราเอาสัญลักษณ์ อันนี้อันแรกอันที่สองเป็นรูปเหมือนคล้ายๆมงกุฎอันนี้เสร็จแล้วอันที่สามเหมือนกับเป็นประตู อุโมงค์ อันนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยได้ลูกบอลสีน้ำเงินอีกอันหนึ่งครับผม ฮะ ผมเอาลูกบอลไปปิดตรงนี้แล้วมัน เดี๋ยวหมายความว่า เอ๊ะอุ้ย โอ้สัญลักษณ์ขึ้นเฉย อ๋อมันคือไปส่อง จากไฟขึ้นมาส่องบนหัวนี้โอเค เงือบแป๊บ โอเคก็งงๆกดมั่วๆจู่ๆได้เฉยเห็นว่าวงกลมมีช่องไงเลยใส่ไปดูโอเคมันได้จริงด้วยโอเคจำสัญลักษณ์ไว้นะครับผม เสร็จแล้วน่าจะเป็นสัญลักษณ์ในห้องนี้อึ๊บซ้าย ซ้ายโอเคจุดนี้นะผม อันแรกเป็นรูปนี้โอเคอันที่สองเป็นรูป เลยรูป นี้โอเคสุดท้ายเป็นรูป กลัวเลยอันนี้นะครับผมอึ๊บ โอเคกุญแจสีทองครับผมมีรูด้วย แปลกๆเนี่ยแต่ก็น่าจะผ่านแล้วตอนนี้ สุดทางนะครับผมอ่ะไขปึ๊บสู่โลกภายนอกเบื้องหน้า ผ่านแล้ว จบดีปะ จบนิ่งๆ <laughs> ก็คือรอด3คนนะผมก็คือชายหนุ่มคนนี้นี้และนี้แต่ โอ้ เดี๋ยวผม เดี๋ยว นะเชือกผมใช้ไปชิปเปกแล้ว โอ้ผมพลาดไปหนึ่งเดี๋ยวนะผมก็ลืมไปว่าผมต้องเอาเชือกไปช่วยอีหมอนี่ด้วยขอสารภาพตามตรงว่าผมลืม <laughs> ช่วยเจ้าหมอนี่ เดี๋ยวโอ้โหใหม่เลยเนี่ยคุณพระ โอเคใหม่นะได้เชือกมาแล้วนะครับผมอันนี้นะ เราต้องเอาไปช่วยเขาก่อนที่เขาตกไปข้างล่างเธอ อยู่ไหนอยู่ในรูนี่นะอ่ะขึ้นมา ลืมช่วยโอเคแล้วก็มายืนอย่างนั้น เดี๋ยวก็ตกไปอีกอะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมนะกุญแจแล้วนะตอนนี้ทุกคนอยู่กันครบนะครับผม ครบนะ ไม่มีใครหายไปนะ อ่ะช่วยเราได้ช่วยโลกใบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ออกกันเถอะนะรอบนี้คงรอดทุกคนนะผม ทุกคน ปะ ใช่ก็เลยลุ้นนั่นหนักว่าปั๊มไม่ปั๊มถ้าไม่ปั๊มนี่ผมก็คงเงือบว่า ผมพลาดอะไรบ้าง โอเคผมไม่พลาดแล้วนะผมเก็บครบแล้วทุกตัวละครแต่ไม่ได้จะช่วยเหลือไว้ได้ นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับเกม naniquest อะไรก็ไม่รู้ครับผมก็จบแค่นี้นะครับผม โอเค see you ทานนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo.